สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิว หมากฝรั่งเป็นแบบสายไหมแบบน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังเลยค่ะ นี่ก็คือตานกแก้วนะคะ เห็นไหม โอเค เห็นนะ โอเคนะคะอันก็คือตานกแก้วนะคะใครได้ โอ้ตานกแก้วนั่นแหละค่ะถูกแล้วนะคะ ใครอยากกินนะคะก็ ซื้อเหมือนแม่บีนะคะแม่บีก็จะเป็นแบบ เป็นแบบนี้แหละค่ะแต่ว่ามันจะเป็นที่ ติดเล็บไงก็ไม่ได้ซื้อนี้ซื้อตานกแก้วมาใหม่ ก็เขาออกแบบใหม่นะคะ ก็เลยให้อันนี้ ให้ที่จริงก็จะบอกว่าให้แม่บีส่งมา อังกฤษโอ้แม่บีส่งมาบ้านนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่บีไม่ ละนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแกะอันนี้กันเลยค่ะ แกะกันเลย ที่จริงว่า จะให้แม่บีส่งมาอยู่แต่แม่บีไม่ว่างนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านแม่บีนี่แหละ ก็ตอนนั้นนะคะแม่บีดุให้น้อง อะไรไม่รู้ ชื่อว่าน้อง ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่อุ๊ย <coughs> แต่ซองมันประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ มันมี รูปอันนี้ค่ะ ก็คือว่ารูปอันเนี้ยเขาให้สะสมนะคะได้กี่อันเขาก็จะเอาไปแลกนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ ก็ใครอยากได้นะคะ ก็ลงมาที่ www ตอนนี้เลยนะคะ ที่เราพิมพ์ไว้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มนี่เป็นอย่างนี้มันเหมือนอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ เนี่ย ใครอยากได้ แบบไม่ต้องกินแบบฝรั่งก็ แกะอันนี้ออกมาแล้วก็สะสมไว้ก็ได้นะ แล้วก็ไปแลกอันนี้นะคะก็ที่สำคัญก็คือ แลกอันนี้ได้กี่อัน ไม่รู้ไหมคะ อัน หนึ่งใบเนี่ยได้5อันนะคะ กินกันเลยค่ะ นี่ด้านหลังมันจะลบเหมือนยางลบเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ ก็เลย อร่อย อร่อย กินไหม อ่ะให้กิน มา อะไร อร่อยเดี๋ยวเราเอาหมดเลย อร่อยจัง อร่อยจังนะ ว่าเคี้ยวมันอร่อยอยู่ แต่รสชาติ มันจะเหมือนของแม่บีทีนึงนะคะ แม่บีเคยให้หนูกิน อันนึง นะคะ ตานกแก้ว อันนั้น แม่บีส่งมาไทยแล้ว แต่ว่า เราย้ายไปอังกฤษ ก็เลยไม่ได้กิน ค่ะ อยากกินไหมเนี่ย ใครอยากกิน ตานกแก้วเหรอเนี่ย โอ้ยถ้าเหมือนของแม่บีเลย รสชาติไม่เหมือนแล้วอะ คายทิ้งดีกว่าแค่นี้นะคะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ